อ่ะแล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้เกม Roblox ใน map ของ Bee Swarm Simulator นะ ในวันนี้เรามาอยู่ในห้อง แน่ในห้องนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรล้อเล่นนะทุกคนไม่รู้หรอกว่าผมจะมาทำอะไรนะ ก็วันนี้นะผมไม่ได้มาซื้อสปริงเกอร์อันใหม่แน่นอนนะทุกคนเพราะว่าเรามีเงินอยู่แค่ 13,000 ล้านนะคือยังไม่ถึง 50,000 ล้านเลยนะแล้วก็ผมยังไม่สามารถที่จะเก็บ Grandmaster ได้เพิ่มนะทุกคน แต่ในวันนี้นะผมจะมา craft ของนะทุกคนไม่ใช่ craft อันนี้นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเรา craft ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะ ก็อะไรมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังไหมโอเคไม่มีนะ มันชอบมีของซ่อนอยู่ข้างหลังไงก็วันนี้ทุกคนผมจะมา craft เจ้าตัวของไม่ใช่อันนี้สิ เราจะมา craft อันนี้ทุกคน gumdrop นะ ซึ่งไอ้ gumdrop นี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วอยู่ที่ 1,198 อันนะทุกคน ในวันนี้นะผมจะมา craft อยู่ที่ 1,000 ชิ้นนะทุกคน 1,000 ชิ้นนะ ฟังไม่ผิดไม่รู้ว่าจะกี่วันเสร็จนะ ก็เดี๋ยวพึ่ง craft แล้วกันเนาะไอ้ gumdrop นี้เนี่ยผมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มันจริงๆก็ไม่ได้เร่งด่วนอะไรนะทุกคนเพียงแค่ว่าผมเนี่ยอยากได้เองมากซะมากกว่านะ ก็ไอ้เจ้า gumdrop นี้ทุกคนเราสามารถมาตรงนี้ได้เลยนะ นี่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 เอาล่วงล่วงอีกโอ้แล้วมันขึ้นตรงไหนได้วะผมลืมไปละ ขึ้นตรงไหนได้วะแป๊บนึงละกันเดี๋ยวผมขอวนกลับไปใหม่ก่อนมาวนกลับมาใหม่นะทุกคนก็มาที่ตรงนี้นะ นี่เลยทุกคนมันจะมีผึ้งไอ้เจ้าตัวของมันชื่ออะไรนะ gummy bee นะทุกคนก็จะใช้ gumdrop แรกอยู่ที่ 2,500 ชิ้นนะ คือเราจะไม่ craft 1,000 ชิ้นทุกคน เราจะ craft 1,500 ชิ้นนะในวันนี้ ก็นั่นแหละฮะ เป้าหมายเดียวของเราในวันนี้เลยมีเพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มช่องละกันเนาะทุกคน เพิ่มช่องอีกสักหนึ่งช่องละกันเนาะ โอเค ไป ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มช่องก่อนละกันนะทุกคน ปุ๊บ อ่ะ อันนี้เป็นช่องที่เท่าไหร่แล้วว่าผมก็ลืมดูเลยนะ เป็นช่องที่ 44 นะของรังเราทุกคนก็มีมูลค่าอยู่ที่ 9.29 billion นะ ก็คือ 9,000 ล้านนั่นแหละทุกคน ก็ตอนนี้มีอยู่ 13,000 ล้านนะ ใครที่อยากฟาร์มได้เงินเยอะๆแบบนี้เนี่ย ก็ไปที่ร้าน Daily Life Store ได้นะทุกคน ก็ผมก็ใช้บริการร้านนี้อยู่เหมือนกันนะ โอเคครับเลย 1 ช่อง ไม่ใช่ครับดิซื้อนะทุกคน ซื้อ โอ้โหเดี๋ยวนะ ช่องต่อไปเท่าไหร่นะ 20 billion โอ้โห แพงจังอะไม่ใช่ 20 billion ทุกคน คือ 20,000 ล้านนะ แพงมาก โคตรแพงเลย 20,000 ล้าน ไป เดี๋ยวเราไปซื้อผึ้งแล้วก็ใส่เหมือนเดิมดีกว่านะ เราจะไม่เอาผึ้งไอ้พวก gold egg หรือว่าเป็นไอ้ผึ้ง diamond egg พวกนี้เนี่ย เราจะไม่ซื้อใส่ เอ้ย เราจะไม่ยัดใส่นะทุกคน เพราะว่าผมมีบทเรียนกับไอ้ gold egg อันนี้แหละ เราเสียไป 500 ticket เลยนะ โอ้โห ที่เรา craft ไอ้หัวเนี่ยทุกคนจำได้ไหมใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะ เมื่อไม่นานมานี้เองนะทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อไข่ตรงนี้ใส่แทนนะปึ๊บ โอเค ก็มีคุณผู้ชมบอกมานะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลงไปล่าสุดนะทุกคน มีคนบอกไปว่า มันจะไม่สามารถเอา Royal Jelly เนี่ยมารีได้ตัว Mythic แล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันรีได้หรือเปล่าในปัจจุบันนี้นะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะว่าเราเนี่ยสามารถเอา Royal Jelly อันนี้เนี่ยมารีได้ตัว Mythic หรือเปล่านะแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะสุ่มได้นะ มีโอกาสได้เหมือนกันทุกคน แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่านะ โอเคใส่ basic egg ไปเลยปุ๊บ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า Robo Bear ผมทำ quest อยู่เหรอเนี่ยไปก่อน ตอนนี้เนี่ย quest ของ Robo Bear ผมน่าจะยังไม่ผ่านนะทุกคน เอ้ยผมยังไม่ได้เปิด quest มันนะ quest มันอยู่อันไหนวะ นี่ทุกคน เราต้องทำ quest อันนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะเปิด Robo เนาะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อ เราจะรีนะทุกคน เอาผึ้งตัวที่มันดีกว่านี้นะปึ๊บ อะไรเนี่ย อ๋อ ผมเปิด auto ไว้นะทุกคน ก็เดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ปิดก่อน ปิดให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเรามานั่งลุ้นเองดีกว่า มันมีอยู่แค่200อันเอง กดทีเดียวเดี๋ยวมันหมดนะทุกคน อันนี้เนี่ยผมพยายามที่จะหาผึ้งตัวที่มันไม่ซ้ำกันนะ ก็เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มีแล้วนะทุกคน อันนี้มีแล้วแน่นอนนะ อันนี้มีแล้วเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน อันนี้ก็มีแล้วนะ เอ้ย ไอตัวเมื่อกี้ผมยังไม่มีนี่หว่า เอามีแล้วมีแล้ว อยู่นี่นะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวหาเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับอ่ะ Commander Bee ตัวนี้ผมยังไม่มีนะทุกคนก็เอาตัวนี้ก่อนละกันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยัดไม่ใช่ Star Teeth มันเป็นอันนี้ธรรมดานะทุกคน ยัดเป็นเลเวล8เหมือนเดิมนะ 7 หรือ 8 น่าจะ 8 โอเค เพิ่มมาหนึ่งช่องนะพึ่งผมวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมครับช่องเพิ่มนะทุกคน ตุ้งนุ่งตุ้งนุ่ง โอเค ได้เลเวล8นะทุกคนก็ได้แค่นี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่โซน craft ของละกันเนาะโอเค ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอา ticket แรกหรือเปล่านะ เอา ticket แรกเลยดีไหมทุกคน ตอนนี้ผมมีอยู่ 200 ticket นะ ใช่ไหม219 ticket แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่พอนะทุกคน เพราะว่าเรา craft ของเป็นพันชิ้นเลยนะ โอเค ตอนนี้เรามีอันนี้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อน เรามีวัตถุดิบอยู่ที่ 2,000 กว่า พอไหมเนี่ย บลูเบอร์รี่เราแบบมีน้อยจัดเลยทุกคน โอเค อ่ะลุ้นเอาละกันนะว่าจะพอหรือเปล่า
2,000 years later.
อ่ะก็อันแรกนะทุกคนเรา craft ได้อยู่ที่ 994 ชิ้นนะ ก็เดี๋ยวเราจะ craft เลยแล้วกันเนาะก็ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาบลูเบอรี่เพิ่มก่อนละกันนะทุกคนก็น่าจะใช้เวลาประมาณ <laughs> วันหนึ่งหรือไม่ก็ 2 วันนะทุกคนโอเค craft ไปเลยนะ confirm ปึ๊บโอ้โห3 วัน <laughs> 100 ticket นะทุกคนโอ้โห ก็จริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ ticket ซื้อได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหาเจ้าตัวของ บลูเบอรี่เพิ่มแล้วกันนะตอนนี้ผมมีบลูเบอรี่อยู่เท่าไหร่มีอยู่อันเดียวนะแล้วก็สตรอเบอรี่ผมมีอยู่300เหรอเดี๋ยวมันใช้สตรอเบอรี่ด้วยไหมเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยอะแต่น่าจะใช้สตรอเบอรี่ด้วยนะก็เดี๋ยวเราจะหาวิธีไหนดีทุกคนก็วิธีการหาของแบบทั่วไปเนี่ยก็คือเราสามารถยืนฟาร์มใน field เนาะก็จะได้ drop แบบนี้เลยนะหรือว่าฟาร์ม monster เนาะ แต่ว่าเราสามารถปลูกต้นเห็ดได้ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนไอ้ปลูกต้นอ่อนไม่ใช่ต้นเห็ดทุกคนต้นอ่อนนะก็เดี๋ยวลองดิอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มใน field นี้สัก2นาทีหรือไม่ก็5นาทีดูแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะซื้อไม่ใช่ซื้อดิผมจะปลูกต้นอ่อนด้วยนะโอเคเรามีอยู่77อันโอเคทุกคนก็นี่แหละฮะมันก็จะสามารถเก็บเจ้าตัวของบลูเบอรี่ได้เพิ่มเยอะมากกว่าเดิมนะเพื่อความไวในการฟาร์มเนาะแต่ว่าเราต้องมีตัวของ magic bean มันจะอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเราต้องมีต้นอ่อนเยอะหน่อยนะทุกคนก็ตอนนี้ผมมีอยู่77อันนะ ผมพยายามที่จะแบบว่า challenge ตัวเองนะให้มันได้ภายใน1วัน <laughs> จะไม่รู้จะได้หรือเปล่าทุกคนก็จะพยายามแล้วกันนะภายใน1วันโอเคเดี๋ยวผมกลับมาตอนที่ผมมีเจ้าตัวของบลูเบอรี่เพิ่มเติมนะทุกคนตอนนี้มีกี่อันละตอนนี้มีอยู่78อันนะก็ถือว่าฟาร์มไม่ได้ยากมากทุกคนเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนึงแล้วกันเนาะทุกคนมากันต่อนะตอนนี้ผมไปฟาร์มเจ้าตัวของบลูเบอรี่กับตัวของสตรอเบอรี่มาได้มาอย่างละ500ทุกคนก็เสียต้นอ่อนไปประมาณ <laughs> เกือบ20ต้นได้นะประมาณนั้นถือว่าได้เร็วอยู่ก็ดูจากเวลาตรงนี้เนี่ยมันก็ผ่านไปไม่นานนะทุกคนประมาณ ไม่น่าถึงชั่วโมงด้วยซ้ำมั้งทุกคนโอเคก็อันนี้นะผมจะใช้ ticket ในการซื้อเลยแล้วกันนะทุกคนไป100 ticket นะ ปึ๊บโอเคตอนนี้เรามีอยู่ 2,200 แล้วกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมา craft อีกเท่าไหร่อ่ะอีก302อันนะโอเค ผมต้องนั่งคลิกเอาเองนะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัว macro เมาส์ผมเนี่ยมันไม่รู้ทำไมใช้กับเกม Roblox ไม่ได้นะแต่ว่าใช้กับเกมอื่นได้เฉยเลยงงเหมือนกันอ่ะ craft ได้แค่180อันนะ <laughs> โอ้โหผมต้องไปตามหาอีกประมาณ500อันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเสียต้นอ่อนกันเพิ่มนะเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคน อ่ะตอนนี้ทุกคนผมได้ทำการ spawn ต้นอ่อนมานะซึ่งไอ้ต้นอ่อนตัวนี้เป็นต้น gummy นะทุกคน โอ้โหถือว่าโชคดีนะช่วยได้เยอะเหมือนกันไม่รู้ว่าจะได้กี่ชิ้นนะทุกคนตอนนี้เรามีอยู่ที่ 2,208 ชิ้นนะโอเค เดี๋ยวเราฟาร์มอันนี้ดูแล้วกันนะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะ
รู้
ถ้าเกิดอุ้ยโอ้โหมีคนมาไม่ ไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็จะพยายามไม่แย่งกันแล้วกันนะยังไงผมก็เก็บคนเดียวไม่หมดอยู่แล้วนะอันนี้โอเคเก็บไปเก็บไปเก็บไปรูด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 ไปหมดรูดไปหมดอ่ะฮะอ่ะฮะได้ไม่กี่อันอ่ะโอ้ได้เยอะนะทุกคนเกือบ100ชิ้นเลยโอเค ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันทุกคนโอเค <laughs> ก็ ไม่พออยู่ดีนะเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มต้นอ่อนเพิ่มเติมนะทุกคนโอเค ทุกคนกลับมาแล้วนะไปฟาร์มมาเมื่อกี้ได้มาอยู่อย่างละประมาณนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เยอะมากก็อันนี้เดี๋ยวใช้ ticket ในการ ซื้อเลยนะทุกคน <laughs> ก็ ใช้ ticket โคตรเปลืองเลยตอนนี้เราไม่อยู่โอเคต้องการอีกนิดหน่อยนะ อีก60อันเนาะทุกคนพอไหมเนี่ย200ไม่น่าพอว่ะผมว่าน่าจะเอ้ยพอผมว่าน่าจะพอโอเค60อันพอนะทุกคนก็ craft ไปเลยนะใช้ ticket อยู่ที่6อันเนาะก็รวมๆแล้วเนี่ยเราหมด ticket ไปประมาณ220กว่าๆนะ ได้มาแล้วทุกคน Gumdrop 2,500 ชิ้นนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเจ้าตัวของ Gummy Bee นะขี่ได้แล้วทุกคนผึ้งอีเวนต์อีกหนึ่งตัวที่ผมต้องการนะ ตอนนี้เรามีผึ้งอีเวนต์อยู่ที่กี่ตัวแล้วเนี่ย น่าจะขาดอีกแค่2ตัวป่ะทุกคนขาดอยู่2ตัวนะก็ตอนนี้เราได้ Gummy แล้วเนาะขาดดิจิตอลแล้วก็ขาดตัวของ Windy Bee นะโอเคตัวนี้เราสามารถแลกได้เลยนะทุกคนโอ้เก็บมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะแลกเลยนะทุกคน 2,500 Gumdrop นะ บวก1 Gummy Bee นะทุกคนเรียบร้อยนะแล้วก็ Gumdrop เราหายไป 2,500 ชิ้น <laughs> มันมีมูลค่านะทุกคนแต่ก็นั่นแหละฮะเพื่อการลงทุนในอนาคตนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องอะไรทุกคน <laughs> ผมก็มั่วๆไปงั้นแหละทุกคนโอเคก็มันจะเหลือกี่อันนะทุกคน กี่ตัวนะ มันจะเหลืออยู่3ตัวใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดคำนวณอยู่ว่าผมเนี่ยจะวางไว้ตรงไหนดีให้มันดูแบบดูดีอะทุกคนผมคิดว่าผมจะวางไว้อย่างตรงนี้ดีกว่าเนาะ1 2 3เนาะแต่ว่าผมจะเอาตัวของ Gummy Bee เนี่ยวางไว้ตรงกลางนะก็ใส่ไปเลยทุกคนนี่นะ gummy egg ใส่ไป ปึ๊บโอ้โห มาแล้วนะทุกคน Gummy Bee อีเวนต์นะตัวนี้ <laughs> เป็นเลเวล10นะเดี๋ยวไอตัวนี้มันทำ gift แล้วมันได้อะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อน gift แล้วมันได้อะไรวะ gift แล้วจะได้บวก 5% honey per pollen นะทุกคน ก็ถือว่าจะทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นนะ แต่ว่าถามว่าตอนนี้เนี่ย ผมมีเจ้าตัวของ Star Teeth ไหมผมไม่มี Star Teeth นะทุกคน อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะจากกันไปนะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill ของไอตัวของอะไรนะ Gummy Bee ใช่ไหม Gummy Bee ผมลืมอีกแล้ว Gummy มันหรือ Gumdrop วะ Gummy มั้งทุกคน เดี๋ยวดูดิ gum อะไร <laughs> Gummy Bee นะ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาฟาร์มใน field ของพริกแล้วกันนะทุกคน เอาแล้วฝนน้ำผึ้งมันตกไง ขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูโทเค็นของมันก่อนว่าเป็นยังไงนะทุกคน ก็โทเค็นของมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เก็บไปฟึบ มันก็จะโปรย gumdrop มาแบบนี้นะ เห็นไหมมันจะเคลือบดอกไม้ด้วยเป็นกูนะทุกคน ก็จะทำให้เราฟาร์ม quest ที่เกี่ยวกับกูเนี่ยได้ประหยัดมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเนี่ยปกติเราฟาร์มกูใช่ไหมใครที่ไม่มี Gummy Bee เนี่ยก็จะต้องกดตัวของ gumdrop ใช่ไหมแล้วมันก็จะโปรยมาอย่างนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เห็นไหมนี่แหละฮะคือการลงทุนในอนาคตของเรานะเผื่อมี quest gumdrop ไงทุกคน เราจะได้ประหยัดทรัพยากรนะ แต่ว่าที่เรา craft ไอ้ตัวนี้มาเนี่ยก็ถือว่าสิ้นเปลืองอยู่เหมือนกันนะ ใช้ ticket โคตรเยอะเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวลองดู อันนี้ทุกคนมันจะเป็นแบบว่าระเบิดธรรมดานะเปะ เอาเก็บไม่ทัน <laughs> เก็บไม่ทัน ผมรู้สึกว่ามันจะมี2แบบนะ คืออันนี้เนี่ยจะเป็นแบบฝนตกนะทุกคนเนี่ยเป็นฝน gumdrop นะเห็นไหมนี่นะโปรยทั่ว map เลย อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าเป็นระเบิดธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บระเบิดธรรมดาให้ดูแล้วกันเนาะ อยู่ไหนวะ ระเบิดธรรมดา อันนี้นี่ทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมอันนี้คือระเบิดธรรมดานะทุกคนนี่นะ เก็บไปมันก็จะระเบิดแปะแค่ที่เดียวแบบนี้เลยนะ อ่ะ นี่แหละฮะทุกคน ความสามารถของ Gummy Bee นะ ก็จะสุ่มเนาะ ถ้าเกิดว่าใครได้แบบว่าโทเค็นฝนเนี่ยก็จะดีหน่อย ถ้าเกิดว่าใครได้โทเค็นแบบระเบิดแปะเนี่ยก็น่าจะซวยหน่อยนะ เพราะว่ามันออกน้อยมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะลองให้มันเป็นแบบ gumdrop แบบฝนอีกสักทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคมาละ โทเค็นมันออกเร็วนะ ผมว่าโทเค็นมันออกเร็วมากเลยทุกคน แบบไม่ต้องรอนานนะ แป๊บเดียวออก แป๊บเดียวออก อันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ ใครที่อยากได้ตัวอีเวนต์เนี่ย ผมก็แนะนำให้เอา gumdrop ไปแลกตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้นะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราจะไม่ค่อยมี quest ของกูสักเท่าไหร่นะทุกคน หลังๆเนี่ยจะมี quest กูเยอะนะ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราไป craft พวกรองเท้ากับหมวกเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าผมไปได้ถึงขั้นนั้นนะ แต่ตอนนี้เรามาได้เพียงเท่านี้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วนะ ใครที่มาตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยกัน แล้วก็ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกมเนี่ยก็ไปที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ แต่ว่าร้านผมเนี่ยยังไม่ได้รับฟาร์ม map ของ Bee Swarm Simulator นะทุกคน ใครที่อยากใช้บริการ map นี้เนี่ยก็ไปที่ร้าน partner ผมได้นะ ผมก็จะแนะนำเป็นร้านของ Daily Life Store ให้รู้จักละกันเนาะทุกคน ก็ใครที่อยากได้ลิงก์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ด้วยละกันเนาะทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละฮะ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I